ไมค์ ไทสันเดินลงมาพร้อมกับประกาศอย่างชัดเจนว่า มาครั้งนี้ไม่ได้จะมาต่อยกับใครครับ แต่จะมางานปาร์ตี้แล้วก็ขยี้สาวให้มากที่สุด เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากชกกับดักลาสมากมายขนาดนั้นครับ หมอนี่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ไม่คิดว่าจะมีใครจะมาชนะเขาได้ ว่ากันว่านี่คือไฟต์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทที่พลิกล็อกที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน บายจิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Fistclub คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนครับ วันนี้เป็นหนึ่งไฟต์ครับที่น่าสนใจมากๆครับ ว่ากันว่านี่คือไฟต์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทที่พลิกล็อกที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ นั่นคือการชกระหว่างไมค์ ไทสันกับ james buster douglas ครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นั่นเอง ผมเชื่อว่าแฟนๆมวยหลายๆคนยังคงจำได้ดีอยู่นะครับ ก็จะไปเข้าเรื่องกันนะครับ ขอฝากไว้ตรงนี้นิดนึงครับ ฝากกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด See First ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Main Stand ของเรานะครับ เท้าความนิดนึงครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ การชกระหว่างไมค์ ไทสันกับ james buster douglas นะครับ ยังคงวนเวียนทุกครั้งครับ เวลามีใครสักคนหนึ่งพูดถึงไฟท์ที่มันมีความพลิกล็อกที่สุด ไม่มีใครคาดคิดครับ ไมค์ ไทสันถือไพ่เหนือกว่าอย่างมหาศาล ชนะมา สามสิบเจ็ด ไฟท์รวด น็อกถึง สามสิบสาม ไฟท์ ส่วนดักลาสนั้นเป็นเพียงแค่มวยรองบ่อนครับ แต่มันเกิดขึ้นแล้วครับ แล้วเกิดขึ้นจริง สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือ อะไรคือความลับของชัยชนะไฟท์นี้ของดักลาสครับ ติดตามไปพร้อมๆกันกับคอนเทนต์ตัวนี้ครับ เริ่มมาที่ความแตกต่างก่อนครับ ในช่วงเวลาตรงนั้น โอ้โห ไมค์ ไทสันกำลังพีคมากครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี แชมป์โลก สาม สถาบัน ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ แล้วความมั่นใจดังกล่าวมันเติบโตด้วยเรื่องความอัตตาในตัวเองครับ อีโก้สูง เชื่อมั่นสูง ไม่คิดว่าจะมีใครจะมาชนะเขาได้ เขาโด่งดังมากครับ popular มาก มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเขาเป็นแชมป์โลกสามสถาบันนะครับ แต่ไมค์ ไทสันยังมีเสน่ห์มากกว่านั้นครับ ในวิธีการชกของเขา มีความปราดเปรียว มีความคล่องแคล่ว และมักจะน็อกคู่แข่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆ รวมถึงหมัดของเขาครับ ที่หนักเหลือเกิน โชว์สเต็ปโยกหลบและมุดเข้าหา ก่อนที่จะปล่อยหมัดเด็ดเข้าจุดโฟกัสของคู่ชก ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะจำคำพูดประมาณว่าถ้าไมค์ ไทสันขึ้นชกนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีธุระปะปังอะไร หรือว่าปวดปัสสาวะ ปวดอุจจาระ ขอความกรุณาอั้นไว้ก่อน ถ้าคุณเผลอละสายตาจากจอถ่ายทอดสด บางทีอาจจะพลาดช็อตเด็ดไปเลย แล้วไมค์ ไทสันก็โด่งดังกลายเป็นนักมวยที่สร้างเม็ดเงินอย่างมหาศาล อย่างที่เกริ่นไว้ครับ ก่อนขึ้นชกไฟนั้นเขาชนะมา สามสิบเจ็ด ไฟต์รวดน็อกไปถึง สามสิบสาม ไฟต์ส่วนคู่แข่งของเขานั้นคนละเรื่องเลยครับ เจมส์บัสเตอร์ ดักลาสนะครับแก่กว่าไทสันเจ็ดปี ในวันนั้นเขาอายุย่างจะ สามสิบ แล้วครับแต่ก็เป็นนักมวยที่ไม่ได้โดดเด่นหรือถูกพูดถึงอะไรมากมายครับยังไม่เคยเป็นแชมป์โลกมาก่อนครับใกล้เคียงที่สุดก็คือการชิงแชมป์โลกของสถาบัน ไอ บี เอฟ กับโทนี่ทักเกอร์ครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด สุดท้ายดักลาสก็พ่ายน็อกไป ในยกที่สิบ ดักลาส เริ่มต้น ชีวิตการเป็นนักมวย ช้ากว่าคนอื่นครับ เพราะในช่วงวัยรุ่นนั้น เขากลายเป็นที่โด่งดังในกีฬาบาสเกตบอลมากกว่า โดดเด่นถึงขั้นว่าเคยเล่นเกมชิงแชมป์ประจำรัฐโอไฮโอครับกับสถาบันโรงเรียน high school นะครับลินเดนแมคเคนนีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นอกจากนั้นยังกลายเป็นผู้เล่นในระดับ Hall of Fame ครับ ของ Coffeyville Community College กว่าจะมาเริ่มชกมวยจริงๆเนี่ย ก็เกือบอายุ ยี่สิบ ปีแล้วครับแต่การพัฒนาของเขาถือว่าใช้ได้ครับเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วณเวลานั้นเนี่ยเขาคือรองแชมป์โลกอันดับเจ็ดครับจากการจัดอันดับของ Ring Magazine ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเป็นคู่ชกหรือเป็นคู่ท้าชิงที่เหมาะสมด้วยซ้ำไป อันดับพอใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้ดีถึงขั้นว่าไมค์ ไทสันจะต้องระแวดระวังอะไรขนาดนั้นคล้ายๆว่าเป็นอีกหนึ่งบันไดที่ทำให้ไมค์ ไทสัน ก้าวข้ามไปส่วนเรื่อง ค่าเหนื่อยหรือค่าตัวไม่ต้องพูดถึงครับแม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขชัดเจนนะครับ แต่ว่าไมค์ ไทสันได้มากกว่าเจมส์บัสเตอร์ ดักลาสประมาณ สี่ถึงห้า เท่าแน่นอนครับคนที่ปูทางแล้วก็คิดถึงไฟต์นี้ก็คือดอนคิงนั่นเองครับเขาพยายามพาไมค์ ไทสันตะเวนไปชิงแชมป์โลกต่างแดนมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เรื่องอื่นครับธุรกิจและเม็ดเงินล้วนๆวันว่าในไฟต์นั้นน่ะ ขนาดในช่วงการซ้อมเนี่ยนะฮะดอนคิงยังพยายามจะเก็บตั๋วเข้าชมจากผู้คนนะฮะ หัวละหกสิบดอลลาร์เพื่อจะเข้าไปดูไมค์ ไทสันซ้อมด้วยซ้ำไปและความมั่นใจมันก็แตกต่างกันเลยครับทันทีที่เครื่องร่อนลงที่กรุงโตเกียวครับไมค์ ไทสันเดินลงมาพร้อมกับประกาศอย่างชัดเจนว่า มาครั้งนี้ไม่ได้จะมาต่อยกับใครครับแต่จะมางานปาร์ตี้แล้วก็ขยี้สาวให้มากที่สุดมันบอกถึงความมั่นใจครับว่าเขาไม่ได้มองเห็นหัวของดักลาสเลยบทสัมภาษณ์แรกของไมค์ ไทสันก็คือบอกว่าเอาจริงก็ไม่ได้อยากชกกับดักลาสมากมายขนาดนั้นครับหมอนี่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ไอ้เรื่องที่จะไปย้อนดูเทปการชกเก่าๆคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นดูแค่สถิติก็รู้แล้วใครที่เคยน็อกดักลาสมาในอดีตผมมั่นใจว่าผมสามารถน็อกพวกนั้นได้ทุกคนเหมือนกันนั่นคือการสัมภาษณ์ที่ แสดงออกถึงตัวตนของไมค์ ไทสันณเวลาตรงนั้นนะครับกับการเป็นแชมป์โลกสามสถาบันกับอายุแค่ยี่สิบสามปี ทุกอย่างมันกำลังพีคเลยครับเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากมีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกนะครับว่าระยะเวลาการซ้อมของไมค์ ไทสันก่อนขึ้นชกหกสัปดาห์เนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยครับลงนวมแค่ วอร์มเบาๆส่วนที่จะไปซ้อมกันหนักหนาเนี่ยกลายเป็นกลางคืนมากกว่า ปาร์ตี้ผู้หญิงใส่กันเต็มเหนียวครับยิ่งใกล้วันชกขึ้นเท่าไหร่ ความตื่นตัวก็มากขึ้นเท่านั้น บริษัทรับแทงพนันทั่วโลกนะครับ แทบออกราคาแบบไร้แต้มต่อครับอัตราต่อรองที่เจมส์บัสเตอร์ดักลาสจะเป็นผู้ชนะในไฟต์นี้คือ สี่สิบสองต่อหนึ่งนะครับ คุณมีเงินอยู่ หนึ่ง ดอลลาร์ อิงฝั่งของดักลาส ถ้าชนะขึ้นมาคุณได้คืนกลับมา สี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐ มันห่างกันขนาดนั้นครับ สี่สิบสอง เท่าครับ และที่สำคัญคือต่อให้ออกในราคาที่ ยั่วยวนขนาดนั้นครับ แต่กลับไม่มี นักพนันรายไหน หรือว่าแมงเม่า รายไหนเผลอเข้าไปเล่นด้วยซ้ำ จากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยมีเพียงแค่บ่อนที่ชื่อว่า The Mirage ครับในลาสเวกัสที่เปิดราคานี้เพื่อให้ คนเข้าไปแทงฝั่งของเจมส์บัสเตอร์ดักลาสแต่ก็น้อยอยู่ดีครับ วลีเสียดสีคำหนึ่งครับเคยบอกว่า ต่อให้คนเมาหัวทิ่มบอร์ดในลาสเวกัส ยังมีสติมากพอเลยครับ ที่จะไม่แทงฝั่งของเจมส์บัสเตอร์ดักลาสมันห่างกันขนาดนั้นครับ ส่วนดักลาส เขาก็พอจะรู้สถานะตัวเองครับ การเป็นรองแชมป์โลกอันดับ เจ็ด ถูกเรียกมาชิงแชมป์โลกกับ ยอดนักชกเฮฟวีเวทที่กำลังฟอร์มจัดฟอร์มดีเหลือเกิน แล้วโด่งดังคับโลก สิ่งที่เขาทำได้ก็คือแค่ ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดครับ มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่า มองเห็นภาพตัวเองเป็นผู้ชนะอะไรขนาดนั้น แต่บทสัมภาษณ์คือเขาบอกว่ารู้ดีครับว่ามาอยู่ที่นี่เนี่ยมันแทบจะไม่มีโอกาสสำหรับการเป็นผู้ชนะเลย ไม่มีใครเชื่อน้ำยาผมด้วยซ้ำไป แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายครับ หน้าที่ของผมคือทำงานให้มันหนัก และทำงานให้เต็มที่เพื่อพร้อมที่สุดในวันชก การซ้อมที่ญี่ปุ่นถือว่าสวนทางกันเลยครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยจัดให้ซ้อมที่เดียวกัน แต่ไมค์ไทสันซ้อมก่อนครับ แล้วบรรยากาศในช่วงที่ไมค์ไทสันซ้อมนะครับ ผู้คนมากมายแออัดยัดเยียดเข้ามาเพื่อจะได้เห็น มฤตยูดำลงนวมสักครั้งหนึ่ง มันเต็มไปด้วย สื่อมวลชน เสียงแฟลช เสียงกดชัตเตอร์ เต็มไปหมดครับ ส่วนดักลาสนั้นเข้ามาซ้อมหลังจาก ไมค์ไทสันออกไป สอง ชั่วโมง ทุกครั้งที่เขาเข้ามาก็จะเห็นภาพสถานที่ที่มันเละเทะไปหมดเก้าอี้กระจัดกระจาย โต๊ะไม่ได้อยู่กับที่เหมือนมีงานหรือมหกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนบรรยากาศของเขา เต็มไปด้วยความเรียบง่ายครับ เดินมากับเทรนเนอร์อีกคนหนึ่ง แล้วก็ลงนวมซ้อม แค่นั้นเลยครับ ซ้อมแบบเงียบเชียบจนเหมือนแบบไม่มีตัวตนด้วยซ้ำและสุดท้ายวันชกก็เดินทางมาถึงครับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สิ่งเดียวที่เจมส์บัสเตอร์ดักลาสได้เปรียบไมค์ไทสันก็คือช่วงชกครับ ดักลาสสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ช่วงชก สองร้อยสิบเอ็ด เซนติเมตร ส่วนไทสันนั้นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรครับ ช่วงชก หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ถ้าเราจะมองหาจุดได้เปรียบ ดักลาสควรจะใช้ตรงนี้ครับ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด เมื่อระฆังยกแรกดังขึ้น ไทสันก็เดินอาดเข้ามาเลยครับ เพื่อจะ ปิดบัญชีให้เร็วที่สุด ขณะที่ดักลาสเตรียมตัวมาดีครับ เขามี footwork มีฉากหลบได้หลายครั้งหนำซ้ำยังมีหมัดแย็บที่ใช้ความยาวของช่วงชกของตัวเองได้เปรียบนะครับ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วย ออกหมัดแย็บจนบางครั้งไมค์ไทสันหน้าหงายหน้าสั่นไปบ้าง แต่ที่สำคัญคือจังหวะดักชกจังหวะสองนะครับของดักลาสวันนั้นเข้าเป้าดีเหลือเกิน อย่างไรก็ตามครับ รูปเกมที่มันเกิดขึ้นมันก็ยังเป็นฝั่งของไมค์ไทสันที่ดูเหนือกว่าอยู่ดีครับ เพราะออกหมัดในแต่ละครั้งนั้นมันสั่นสะเทือนหวั่นไหวดีเหลือเกิน แต่ก็ยังไม่มีช็อตไหนที่เข้าเป้าแบบจังๆสักทีครับ การชกดำเนินผ่านไปเจ็ดยก ดักลาสยังเอาตัวรอดได้อยู่ จนมาถึงยกที่แปดครับ ไมค์ไทสันออกจากมุมเหมือน รถใส่เกียร์ห้าครับ เดินตะลุยเพื่อจะเก็บคู่ชกให้ได้ คราวนี้ไทสันแก้เกมมาดีครับ เผลอแวบเดียวเขามุดเข้าวงในแล้วก็อัปเปอร์คัตขวาเปรี้ยงเข้าไป ร่างใหญ่ๆของดักลาสโดนเต็มๆครับ ตาลอยและล้มลงปั้ง กองเชียร์กระโดดเฮกันอย่างเต็มที่ด้วยความดีใจว่านี่แหละนี่คือสิ่งที่แฟนมวยอยากเห็นครับ การอยากเห็นนักชกขวัญใจน็อกคู่ชกได้สักทีหนึ่งมาถึงแล้วจบแน่ๆชนะแน่ๆ ดักลาสเล่าให้ฟังถึงวินาทีนั้นครับบอกว่าไม่ไหวจริงๆครับ ร่วงเลยทรุดตัวลงไปพร้อมๆกับ มองไปที่หน้าของไมค์ครับห่างกันอยู่ประมาณสามเมตรระหว่างมุม ดักลาสเล่าว่า แววตาของไมค์ไทสันเหมือนเพชฌฆาตพร้อมที่จะเข้ามาขย่ำเขาได้ทุกวินาทีเลยครับแต่มันก็ยังไม่หนักเพียงพอที่ทำให้เขาหลับไปครับสุดท้ายดักลาสยืนหยัดขึ้นมาได้ครับหลังจากที่โดนกรรมการนับแปดเขาลุกขึ้นมา และเอาตัวรอดได้อย่างหวุดหวิดจากยกที่แปดพอเริ่มยกที่เก้าทุกคนก็เชื่อว่าเอาล่ะเสร็จแน่ๆยกนี้ไทสันชนะแน่เพราะโดนเปิดแผลไปแล้วนะครับแต่ปรากฏว่า ทุกอย่างกลับตาลปัตรเลยครับ ดักลาสออกจากมุมมาด้วยความเร็วที่มากขึ้นและเดินจ้วงเข้าใส่ไทสันแบบรัวและเร็วอย่างมากครับ จนไมค์ไทสันเปิดตำราตั้งรับไม่ทัน อยู่ๆก็ footwork ดีขึ้น เดินเข้าหาดีขึ้นออกหมัดได้แม่นยำมากขึ้นและเดินทางมาถึงยกที่สิบครับขณะที่ไมค์ไทสัน อาจจะเป็นรถใส่เกียร์ห้ามาแล้วครับแต่ดักลาสอาจจะใส่เกียร์หกแล้วก็ บวกเทอร์โบเข้าไปอีกคราวนี้ดักลาสไม่ตีวงนอกหรือว่าแย็บวนแล้วครับยกที่สิบเขาเดินเข้าไปชิดและปล่อยหมัดให้ได้มากที่สุดจนกระทั่งมาถึงช็อตสำคัญครับเขาเดินหน้าเข้าไปชิดและปล่อยหมัด หนึ่งสอง ตามตำราง่ายๆครับแต่ว่าได้ผลเหลือเกินจนกระทั่งมาถึงชุดใหญ่ที่ใช้เวลาประมาณแปดวินาทีครับตัดสินทุกอย่างของไฟนี้อัปเปอร์คัตขวาซ้ายตรงขวาตรงและปิดด้วยหมัดซ้ายอีกหนึ่งครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงและปั้งเข้าไปชุดใหญ่ตรงนี้แหละครับทำให้ไมค์ไทสันร่วงลงกับพื้นต้องยอมรับครับว่าไมค์ไทสันเป็นมวย fighter เป็นมวยเกมรุกที่ไม่ค่อยมีจุดเด่นในเรื่องของเกมรับเท่าไหร่พอเจอเข้าแบบนี้แน่นอนครับว่าทนไม่ไหวหมดสภาพลงไปกองกับพื้นทันทีและนี่คือวินาทีของตำนานไฟชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทที่พลิกล็อกที่สุดในประวัติศาสตร์ครับหลังจากกรรมการ โบกมือเรียบร้อยชัยชนะตกเป็นของแชมป์โลกคนใหม่ เจมส์บัสเตอร์ดักลาสทุกคนตื่นตาตื่นใจกันมากทีมงานวิ่งขึ้นมาบนเวทีครับหลังจากนั้นโฆษกประจำเวทีก็เริ่มพูดคุยและสัมภาษณ์กับดักลาสครับ เขาบอกว่ามันเหมือนกับนิยายเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ก็เต็มไปด้วยความเศร้าเช่นเดียวกันความเศร้าในตรงนี้คือการเสียชีวิตของคุณแม่ของเจมส์บัสเตอร์ดักลาสครับและพอมาพูดถึงประเด็นนี้ปุ๊บนะครับน้ำตาลูกผู้ชายก็ไหลพรากทันทีดักลาสยอมรับครับว่าไฟท์นี้คือสิ่งที่เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อส่งให้แม่ของเขาขึ้นสู่สวงสวรรค์ครับรูราเพิร์ลดักลาสคือชื่อของคุณแม่ของเจมส์ครับเธอเพิ่งเสียชีวิตไปด้วยโรคหลอดเลือดอักเสบในสมอง ก่อนที่จะมีการชกขึ้นเพียงแค่สามสัปดาห์เท่านั้นและนี่คือเหตุผลครับนี่คือความลับชิ้นสำคัญครับ ที่ทำให้เจมส์บัสเตอร์ดักลาสนั้นไม่ยอมร่วงไม่ยอมแพ้ต่อให้โดนชกคว่ำลงไปก็ลุกขึ้นมาครับเขาเผยหลังจากนั้นครับบอกว่าพลังงานของคุณแม่เนี่ย ไหลเวียนอยู่ในตัวร่างกายของเขามันคือแรงจูงใจที่พุ่งพล่านมากจนกระทั่งโฆษกสนามถามถึงเรื่องนี้แหละครับตอนแรกเนี่ยเขาพยายามเก็บกั้นอารมณ์อยู่ แต่พอพูดถึงเรื่องคุณแม่ขึ้นมาปุ๊บก็ทุกอย่างก็พังทลายลงทันทีเขาร้องไห้เหมือนเสียสติ
Why did it happen, James? Because I wanted it. Why? Why did you win this fight that nobody on the planet gave you? His mother. In what way?
หลังการชกนะครับผู้แพ้อย่างไมค์ ไทสันก็กลับห้องอย่างไม่สบอารมณ์ไม่มีเสียงชื่นชมไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีงานเลี้ยงไม่มีสาวสวยไม่มีแม้กระทั่งเข็มขัดแชมป์โลกแต่คนที่รับความสำคัญมากกว่านั้นก็คือ story ของเจมส์บัสเตอร์ดักลาสเนี่ยแหละครับโลกเริ่มอยากรู้จักเขามากขึ้นหลายเสียงถามถึงว่าการเสียชีวิตของคุณแม่ส่งพลังให้คุณแบบไหนดักลาสตอบอย่างไม่ลังเลเลยครับว่ามากที่สุดเขาย้อนอดีตให้ฟังครับบอกว่าครั้งหนึ่งสมัยเด็กๆครับกลับมาที่บ้านเดินร้องไห้กลับมา คุณแม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นดักลาสบอกว่าโดนเพื่อนแกล้งโดนเพื่อนรังแกอีกแล้วกระโดดขึ้นมาต่อยที่หัวเท่านั้นแหละครับคุณแม่ของเขา เหวี่ยงตัวเขานะฮะล้มลงกับพื้นแล้วก็เอาเข่าขึ้นมากดบนหน้าอกของเขาแล้วบอกว่าจำไว้เจมส์ถ้าแกยังปล่อยให้เด็กพวกนั้นรังแกอีกแล้วไม่ยอมสวนไม่ยอมสู้กลับไปบ้างแกก็ต้องมาสู้กับแม่แบบนี้แหละมันเป็นวิธีการสอนที่แตกต่างกันออกไปครับเธอไม่ได้ ใจร้ายกับลูกชาย ไม่ได้เป็น คนโหดร้ายกับลูกชายอะไรขนาดนั้นพยายามสอนให้ดักลาสเนี่ยสู้เพื่อตัวเองบ้าง เพราะในช่วงนั้นครับสิบขวบสิบเอ็ดขวบเนี่ยเขามักจะโดนเพื่อนแกล้งอยู่เป็นประจำและการยื่นคำขาดครั้งนั้นครับทำให้เจมส์ดักลาสเปลี่ยนไปเลยครับเริ่มกำหมัดสู้เป็นครั้งแรกเขาใช้มันเพื่อป้องกันตัวเองในวัยเด็กแล้วก็ใช้มันเนี่ยแหละครับคว้าแชมป์โลกในตอนอายุสามสิบปีดักลาสพูดต่อครับบอกว่าคุณแม่นี่คือชีวิตของเขาเลยครับเธอเสียชีวิตไป สามสัปดาห์ก่อนขึ้นชกกับไมค์ไทสันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมวันนั้นผมถึงพีคที่สุดเก่งที่สุดและทำได้ดีที่สุดในฐานะการเป็นนักมวยคนหนึ่งผมไม่สามารถขออะไรได้มากกว่านี้อีกแล้วครับมีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าก่อนที่จะเสียชีวิตหนึ่งสัปดาห์ครับลูล่าเพร์ลเดินทางมา เยี่ยมเจมส์ดักลาสลูกชายของเธอครับขณะที่ตัวเองป่วยหนักอยู่นะครับเหมือนเป็นการรวบรวมพลังครั้งสุดท้ายครับเพื่อส่งต่อให้กับลูกชายของเธอ แล้วก็ขึ้นชกกับไมค์ไทสัน นั่นคือความลับครับ นั่นคือความลับที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่งมันมีพลังแฝงขึ้นมา มันมีแรงจูงใจมีแรงบันดาลใจและไม่อยากเป็นผู้แพ้ สำหรับเจมส์บัสเตอร์ดักลาส เขากลับมาบ้าน ที่โคลัมบัส พร้อมกับเข็มขัดแชมป์โลกสามสถาบัน และเงินโบนัสเพิ่มเติมอีก หนึ่งจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างก่อนที่ เครื่องจะ landing ลงครับผู้คนมากมายรายล้อมอยู่ที่สนามบินเขาตกใจและก็ถามคนข้างๆว่าคนพวกนี้มารออะไรกันสุดท้ายก็เพิ่งรู้ครับว่า เขามารอฮีโร่คนใหม่ ของเมืองครับ นั่นคือตัวเขาเองครับเจมส์บัสเตอร์ดักลาสแม้ว่า ช่วงเวลาในการเป็นแชมป์โลกมันอาจจะไม่ยาวนานนักครับ แต่อย่างน้อยเรื่องราวในวันที่เขาประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์โลกมาครองได้ มันก็ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับและเป็นหนึ่งในตำนานหน้าประวัติศาสตร์ ของวงการมวยโลกรุ่นเฮฟวีเวทเลยครับผมว่าคนในยุคเก่าๆน่าจะจำกันได้ดีอยู่ครับแล้วก็ ยังเป็นภาพจำอยู่นะฮะในการเห็นสภาพของไมค์ไทสันโดนแพ้น็อกในวันนั้น ใครที่ ยังพอซึมซับอารมณ์ตรงนั้นได้ลองส่งคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ของเราด้วยนะครับฝากกด subscribe กันอีกครั้งนึงครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด see first เอาไว้ด้วยส่วนช่องทางของเราย้ำอีกครั้งนึงครับทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะฮะรวมช่องทางใน podcast ด้วย SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast